สวัสดีครับ ผมชื่อปอยนะครับ วันนี้จะมาเล่าเรื่องศัลยกรรมทั้งหน้าของผมนะครับ อันนี้คือหน้าเดิมของผมนะครับ เมื่อก่อนที่จะเริ่มเข้ามาอยู่ในกรุงเทพนะครับ ผมเริ่มจากการศัลยกรรมเสริมจมูกเป็นอันดับแรกเมื่อปี 2558 นะครับ อันนี้คือรูปออกจากห้องผ่าตัดเลยครับสำหรับเมื่อผมกลับมาถึงห้องแล้วใช่ไหมครับ อาการแรกของผมก็คือก็ยังมีความมึนๆของยาชาอยู่นะครับ มึนยาชาหลังจากนั้นผมก็ประคบเย็นนะครับ เพื่อที่จะให้เลือดมันหยุดไหลนะครับ อยู่ตรงเพราะว่าคุณหมอเขาได้ทำการเปิดจมูกทั้งสองข้างของผมเพื่อที่จะเอาซิลิโคนเข้าไปนะครับ หลังจากนั้นผมก็ประคบเย็นอยู่ 3 วันนะครับ แล้วก็รับประทานยา ยาก็จะมียาลดบวม ยาแก้อักเสบ แล้วก็ยาแก้ปวดนะครับสำหรับยาแก้ปวดสามารถทานได้ทุกชั่วโมงนะครับ ก็คือเว้นระยะห่าง 2 ชั่วโมง ถ้าใครมีอาการปวด ถ้าเกิดว่าใครไม่มีอาการปวดก็ไม่ต้องรับประทานก็ได้นะครับ ส่วนตัวผมก็ปวดอยู่ประมาณ 2-3 วันประมาณนี้นะครับ ผมก็ประคบเย็นมาเรื่อยๆนะครับ จนครบ 3 วัน พอหลังจากครบ 3 วันเสร็จแล้วใช่ไหมครับ หลังจากนั้นจะสังเกตเห็นได้ว่าอาการบวมมันจะบวมหนักอยู่ประมาณช่วงวันที่ 3 กับวันที่ 4 ครับ ก็จะมีรอยช้ำใต้ตานะครับ ผมก็จะเอาประคบอุ่นนะครับ ประคบไว้แล้วก็ค้างไว้สักประมาณ 1-2 3 4-5 วินะครับ แล้วก็ทำอยู่อย่างเงี้ยครับเรื่อยๆ เมื่อจมูกเข้าที่ผ่านไปประมาณปีกว่า ผมก็เริ่มสังเกตเห็นตัวเองว่าปีกจมูกยังกว้างอยู่นะครับ ผมก็เลยตัดสินใจไปผ่าตัดปีกจมูกครั้งแรกนะครับทำให้ปีกจมูกผมนั้นเน่านะครับ ดังภาพเลย เพราะว่าผมไม่ได้เชื่อฟังคำแนะนำของคุณหมอนะครับ ผมขยับปากบ่อย แล้วก็ทำให้แผลมันอักเสบ แล้วก็เกิดอาการเน่านะครับ ผมก็ได้พักจมูกก็คือเคลียร์ไหมทุกอย่างออกอยู่ในสภาพเนี้ยครับ ประมาณ 2 สัปดาห์นะครับ ก็คือให้แผลแห้งดีก่อนแล้วผมก็ไปเย็บปีกจมูกรอบที่ 2 นะครับผมดังภาพเลย อันนี้คือการเย็บปีกจมูกรอบที่ 2 ของผมนะครับ ก็เป็นดังรูปนี้ผมก็ทำตามคำแนะนำของคุณหมออย่างเคร่งครัดนะครับ ก็คือไม่ขยับปากบ่อย ไม่จาม ไม่เอาง่ายๆ ไม่ทำให้จมูกเราได้รับการกระทบกระเทือนนะ พอปีกจมูกหายดีนะครับ ผมก็ได้ทำการจัดฟันนะครับ จัดฟันมาเรื่อยๆ พอจัดฟันเสร็จแล้วนะครับ ผมก็ได้ทำปากกระจับครับ
สวัสดีครับวันนี้เราก็ทำกระจับวันแรก เพิ่งทำเสร็จ แล้วก็กลับมาที่ห้องยังไม่ถึงชั่วโมงเลยครับ เป็นยังไงครับใช้อันนี้วันแรกนะ พูดไม่ได้มันยังตึงยาชาอยู่นะครับ สวัสดีครับวันนี้ก็ ทำอากระจอกเป็นวันที่สอง วางก่อนเมื่อวานเล็กน้อย เขาบอกว่าอย่าให้ สะเก็ดเลือดอยู่ตรงไหนนะคะเดี๋ยวจะหายาก อันนี้ก็วันที่สองแล้วยังงงๆอยู่ค่ะ สวัสดีครับ อันนี้ก็ตัดตากระจาบโคะ วันที่สามนะครับก็คือจะสังเกตเห็นได้ชัดว่าวันนี้จะบวมมาก บวมกว่าวันที่หนึ่งวันที่สองนะครับ นี่นะครับว่ากระจับวันที่สาม โอเคครับเดี๋ยวไว้เจอกันใหม่วันที่สี่บ๊ายบาย สวัสดีครับวันนี้ก็ตัดจากกระจับโคะวันที่สี่ แต่สังเกตว่าอันเนี้ย บวมที่สุด บวมมากอันนี้เสีย เจียวโคตร มันดูนะทุกคน บวมมาก เดี๋ยวรอให้หายบวมก่อน บ๊ายบายเจอกันวันที่ห้าค่ะ สวัสดีครับวันนี้ก็ทำปากกระจับโคะวันที่ห้า วันนี้ก็ยังบวมอยู่บวม เหมือนเมื่อวานเลยวันที่สี่ก็บวม บวมเหมือนปากฉีดฟิลเลอร์มา <laughs> แต่ตอนนี้แผลก็เริ่มโอเคแล้วครับแต่ว่ามันก็ยัง บวมๆอยู่ นี่นะคะวันที่ห้า โอเคครับไว้เจอกันวันที่หกนะครับบ๊ายบาย สวัสดีครับวันนี้ทำปากกระจับครบวันที่หกแล้วก็ยังบวมอยู่ แต่สามารถพูดได้เยอะมากขึ้นแล้วครับวันที่หก
หลังจากปากกระจับเข้าที่นะครับ ก็จะได้ทรงตามรูปเลยนะครับ ผมเน้นปากบางนะครับ ไม่ให้เป็นปากกระจับมากเท่าไหร่นะครับผมพอปากเข้าที่นะครับ ผ่านไปประมาณปีกว่า ผมก็ได้ทำการผ่าตัดตา2ชั้นนะครับผมอันนี้คือรูปออกจากห้องผ่าตัดเลยครับผม 2-3 วันมันก็จะบวมประมาณนี้ อันนี้คือตาหลังจากที่หายแล้วนะครับผม อันนี้คือหน้าตาผมปัจจุบันนะครับ ผมทำจมูกทำปากทำตาแล้วก็จัดฟันนะครับ อันนี้เทียบชัดๆนะครับ ระหว่างอดีตถึงปัจจุบันหน้าผมครับผม